ทางงนเขาก็ถอนกันเราก็ถอนของเรา เขามาถอนของเราเอาถอนง่ายเราไปถอนเขาถอนยากมันหนืดเพราะปลานิลนี่แบบมันปรับสภาพดินแล้วมันดินมันร่วนดินมันซุยดินมันเรียกว่าดีอ่ะ
ปุ๋ยปลานิลทองส่งฟรีถึงบ้าน กระสอบเดียวก็ส่ง
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป1ชั่วโมงโดยประมาณนะครับทางสถานีวิทยุแห่งนี้ หลังจากที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังรายการต่างๆทางสถานีวิทยุแห่งนี้จบลงไปนะครับ ชั่วโมงนี้ก็ขอนำเอาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงของรายการ ปลานิลทอง เกษตรแนวใหม่นะครับ ซึ่งผู้ดำเนินรายการวันนี้ ก็มาด้วยกันสองผู้สองคนเหมือนกับทุกวันนั่นแหละครับ ผมบ่าวเสียงหวังครับขอรายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ
ผมพ่อใหญ่สว่างผู้คลองแถวครับ
ครับรายการก็แล้วก็กลับมาเจอกันอีกนะครับมาคุยกัน เรื่องทำการเกษตรนะครับ
ครับ
เป็นรายการที่เรามาคุยกัน
อืม
เพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องทำการเกษตรนะครับ
ครับเราจะให้ฟังสัมภาษณ์พ่อแสวงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเริ่มปลูกทุเรียนแล้วนะครับเริ่มปลูกทุเรียนแซมลำไยแล้วแต่ลำไยไปฟังเลยว่าคนปลูกลำไยขี้เหนียวแบบแกเนี่ย
ครับ
มันมีกำไรเอาเชิญรับฟังครับ
ครับ
สวัสดีครับผมพ่อใหญ่สว่างปุ๋ยปลานิลทองโทรเยี่ยมยามถามข่าว
ครับครับว่าได้
พ่อแสวงว่างคุยได้นะครับ
ได้เลยได้เลย
ผมอยากสอบถามว่าเอาปุ๋ยปลานิลทองไปใช้กับอะไรนะ
ผมเอามาใช้กับลำไยกับฝรั่ง
อ๋อเล่าให้ฟังหน่อยลำไยเอามาใช้กี่ปีแล้ว
ผมเพิ่งใช้ เข้ามาปีที่สองเลยเนี่ย
อ๋อใครเล่าให้ฟังถึงได้เอามาใช้
ก็ ตอนแรก ก็ฟังวิทยุจากผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ อืม
ฟังมาก็นานเหมือนกันแล้วก็มาตัดสินใจลองซื้อดูบ้างเนี่ย
ครับ
เห็นเขาบอกว่ามันดีแล้วก็ลองดูบ้างลองแล้วก็ เลยเอามาใช้ต่อมาเลยครับ
คันนี้เอาไปทำลำไยออกนอกฤดูหรือว่าลำไยในฤดู
ปีที่แล้วนี่มันก็ก้ำกึ่งนะมันเป็นเดือนพฤศจิกามันก็จะก่อนฤดูหน่อยหนึ่ง
ครับ ก่อนฤดูหน่อยนึงแต่ถ้าออกก่อนฤดูหน่อยนึงก็ราคาน่าจะดีอยู่
ครับ ก็ตก ที่พ่อค้าเขามาซื้อเขาเอาคนงานมาขึ้นเองก็ เกรด A เกรด A กับ AA ก็22 บาท
เออ22 บาท
ครับ
แล้วพอใช้ปลานิลทองข้อดีก็คือ หนึ่งละใบมันสวยใช่ไหม
ครับ
ใบสวยใบดำใบสวย
พอ ผมมาเริ่มใช้ตอนที่กำลังจะพ่นสารนะมันปลายปีไปหน่อยผมไม่ทัน
ครับ
ไอ้
ไม่ทันช่วงทำใบ
บำรุง
ไม่ได้ทำ
ช่วงทำใบไม่ทันทำไปครั้งเดียว
ครับ
ครับ
แล้วมาใช้สูตรไหนครับ
แล้วก็ ตอนแรกก็ ผมก็ไม่รู้นะตอนแรกผมก็เริ่มพ่นสารแล้ว ก็มันแทงช่อออกมาผมก็ ยังไม่ได้ติดต่อพนักงานที่เขาที่มาส่งปุ๋ย
ครับ
ผมก็เลยโทรถามผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเอาตองเก้าใส่ได้เลยถ้าดึงช่อมันอย่างเนี้ย
ครับ
ผมก็ตองเก้าใส่มาแล้วก็พอมันดอกบาน แล้วเริ่มติดลูกกว่าผม เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าลองเปลี่ยนมาใช้15-5ก่อน
เออ
เอา 15-5มาใส่ไปก่อนแล้วก็พอลูกไอ้
เพื่อ
มะเขือพวงนี่ก็ใช้ตองเก้าต่อไป
เออ
ครับ
ข้อดีก็คือลูกมันเสมอกันเหรอครับว่ายังไง
ครับลูกเสมอครับ
เออ
ได้ AA เยอะนะ
AA เยอะกว่านะครับ
ครับ
แสดงว่าใส่ปุ๋ยก็ไม่กี่รอบนะ มันประหยัดกว่าใช้เคมีไหมครับแต่สมัยปลูกใช้เคมี
ก็ ประหยัดครับเคมีผมไม่ได้มาใช้เลยครับผมตั้งแต่ใช้ปลานิลทองเนี่ยผมไม่ใช้เคมีเลย
เออแต่ก่อนนี่คนนี่ถ้าเกิดสูตรไม่สูงไม่ซื้อนะ เออสมัยใช้เคมีคนจะนิยมสูตรสูงพอมาใช้ปลานิลทองสูตรไม่สูงแต่ข้อดีก็คือมันประหยัดปุ๋ยลง
ครับ
ลูกร่วงเยอะไหมฮะ
ครับ ตอนที่เท่าไอ้ ก่อน มะเขือพวงนี่มันเชื้อราเข้าเชื้อราฝนมันตกไม่หยุดไม่ได้พ่นยา
ครับ เออ
ตอนนั้นฝนมันตกยาวเลยเป็นอาทิตย์เลยแล้วไม่เชื้อราเข้าอ่ะแล้วก็โล่งเหมือนกันโล่งเยอะเหมือนกัน
ครับ อืม แต่ถ้า
พอฝนหยุดแล้วก็พ่น
อืม
เชื้อราก็หยุด
อ๋อ
พอตอนมันลูกใหญ่ขึ้นมาก็ไม่มีโล่งละ
ครับ
ใกล้เก็บก็ไม่โล่ง
เออ อ๋อก็นี่ไม่มีลูกแตก
ไม่มีครับไม่มีลูกแตกที่ไอ้กลัวที่ว่าที่มันติดดกๆอ่ะ
ครับ
ใบที่ใบมันไม่ค่อยใหญ่นะใบมันเขาเรียกว่าใบทางนี้เขาเรียกว่าใบมันหินใบอะไรเนี่ย
เออใบเล็ก
แล้วใบเล็กใบเล็กแล้วก็มันติดดกเกิน
ครับ
ไอ้ต้นไหนที่มันดกผมก็ใช้ยิบซอยใส่เยอะหน่อยใส่หลายครั้งหน่อย
เออ ใช่ยิบซอยเนี่ยยิบซอยปลานิลทองหวานเพื่อป้องกันเวลามันเบ่งลูกลูกไม่แตกนะครับ
ครับ ครับ
เออ ว่าถ้าเกิดกันใกล้จะเก็บแล้วนี่ลูกแตกฝนมาลูกแตกเปี้ยเนี่ยเอาเสียหายเยอะ
ครับผมมันมีนิดนิดหน่อยหน่อยๆมันไม่แตกเป็นโพรงเป็นโพรงไม่มีหรอกมันมีลูกสองลูกนี่ก็มีบ้างที่มันมีตำหนิอ่ะ
อืม เออ เออมีนิดหน่อยถือว่าแทบไม่เป็นและล่ะ แต่ถ้าเป็นใช้เคมีนี่ถ้าเกิดพอดีฝนมาเนี่ยโหยใกล้จะเก็บแล้วลูกแตกโอ้โหที่ทิ้งเลยนะ
ครับ
อืม คือปุ๋ยปลานิลทองมันจะเป็นเคมีอินทรีย์นะพอเคมีอินทรีย์ตัวอินทรีย์มันจะช่วยเสริมกันกับยิปซอยมันจะทำให้หนึ่งลูกขั้วเหนียวมันไม่ค่อยทิ้งลูกแล้วก็ลูกไม่แตกน้ำหนักดี
ครับ
นะครับ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ปกตินะครับ
ทุกวันนี้ ใช้รุ่นใหม่แล้วครับรุ่นเดินใส่พ่นสารวันที่1 กันยามาเดี๋ยวนี้ก็มะเขือพวงละ
ครับ อืม
เริ่มก็ใช้มาตลอด
ใบดีไหมฮะ
ใบดีครับใบดี
ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วพี่ใช้ตัวไหนใช้สารปรับปรุงดินเหรอ
ใช้สารปรับปรุงดินก่อนแล้ว ก็ใส่15-5ไป
เออ
ทำใบไปรอบหนึ่งแล้วก็ ตอนนั้นตอนพ่นสารก็ไม่ได้ใส่อะไรพอดีไอ้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้ใส่ตองเก้าไปเพราะว่ามันจะสะสมอาหารอย่างเนี้ยแล้ว
ครับ
ผมพ่นสารไปแล้วแล้วก็ผมก็ใส่สารข้างล่างเลย
ครับ
ผมก็ไม่ได้ใส่
อ่า
พอมันแทงช่อผมก็เริ่มใส่อ่ะ
ครับ อืม
เออ ก็ดีนะรุ่นนี้ดกโอ้ดกมากเลย
เออพี่สังเกตดูนะเวลาพี่ทำใบเนี่ยตัดแต่งกิ่งพี่ใส่สารปรับปรุงดิน1
รุ่น
ถึง 3 กิโลแล้วใส่ตัวหน้า10ตัวกลาง5ตัวท้าย5เนี่ย ใส่ครั้งเดียวใบมันจะออกสองรุ่นเลยนะ ถ้าเป็นเคมีนี่มันจะออกครั้งเดียวแล้วใบมันจะแก่มันต้องกระตุ้นปุ๋ยอีกมันถึงจะออก
ปุ๋ยอะไรนะไม่ใช่15-5หรือว่าปุ๋ยอะไร
ตัวหน้า10 ตัวกลาง5ตัวท้าย5นี่แหละ10
ปุ๋ย
5 5นี่แหละ
อ๋อครับครับผมก็ตอนผมเก็บรุ่นก่อนนั้นผมเก็บ
อืม
แล้วผมก็ใส่ไปสองรอบนะใส่ไปสองรอบแล้วก็
ครับ
มันก็ออกมันก็แทงช่อแทงยอดมาเรื่อยเรื่อยๆแล้วก็ พอมันได้หลายเดือนมามันก็หยุด
เออ
เดี๋ยวนี้ผมก็ แต่งกิ่ง
ครับ
แต่งกิ่งเสร็จแล้วว่าจะทำเดือนมีนาเนี่ยนะผม ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำใบแล้วเพราะใบมันก็งามดี
เออ ใบงามดี
ครับประมาณวันที่
เราจะ
10 มีนาเนี่ยจะพ่นสาร
พ่นสารนะครับ
ครับ
ปลานิลทองทำใบไม่ยากหรอกพี่ใบมันหนาใบมันใหญ่
แล้วว่า
อืม
ครับ
มิฉะนั้นเวลาพ่นสารมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะเขาเรียกว่าใบไหลมาไม่มีจะมีเวลาดอกมันมา
เออ มันก็ออกไม่หยุดนะมันต่อยอดอ่ะ
อืม ใช่ ถ้าเป็นเคมีมันออกยอดครั้งเดียวมันจะหยุดถ้าอยากให้มันมียอดอีกต้องให้ปุ๋ยอีกนะ
ครับ
เออปลานิลทองนี่คนปลูกลำไยเขาเรียกว่าทำลำไยขี้เหนียวให้ไปใช้ปุ๋ยปลานิลทองเขาบอก เออผมก็เลยโทรมาถามอันนี้แหละ
ก็แต่ที่ทรงที่แล้วนี่ผมเก็บไม่หมดผมเด็ดไปร่อน
อ่า ครับ
ผมเด็ดไป12กระสังอ่ะผมไปร่อนได้ AA 9กระสัง ได้
อ๋อ
ได้ A2 อ่ะได้ B กระสังเดียวอ่ะนะเขาบอกว่าโอ้ <laughs> เขาบอกว่าโคตรใหญ่ โคตรโคตร
เออ
AA เลยนะฮะ
เออ แสดง
ลงนะลง
หลงเขาว่าอย่างนั้น
ลงที่เขาร่อนลำไยนะ
เออ นั่นแสดงว่า
แล้วก็มี
ตั้งแต่พี่ใช้ปุ๋ยมาเนี่ย ตั้งแต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็ไม่มีลูกเสมอขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเดี๋ยวนี้ที่ออกใหม่ตอนนี้ก็โอ้ยเสมอกันเทียบเลย เจ้าหน้าที่เขาที่บ้านห้องเขาก็มาดู
เออ ครับ
ประมาณ10 วันอ่ะ10 วันก็แวะมาครั้งผมก็
ครับ
สั่งปุ๋ยสั่งมาเผื่อคนอื่นเขาบ้างเขาก็คนอื่นเขาก็มาเอาที่นี่
อืม ครับ
เขาก็เห็นเราทำเราเขาก็มาแบ่งเอาที่นี่ไป
ครับ
เออ
แสดงว่าเพื่อนฝูงที่เห็นว่าแปลงเรานี่สวยติดลูกดีเนี่ยเขาก็เริ่มมาใช้กับเราแล้ว
ที่ ครับครับเริ่มแล้วครับ
เออ
ก็เริ่มไอ้คนที่จะ เริ่มจะเก็บก็มีอยู่สวนสองสวน
อ๋อ อืม เออนี่แหละส่วนใหญ่คนก็ไม่กล้าใช้พอใช้แล้วเนี่ยมักจะติดใจคนบางคนก็ใช้แล้วก็เงียบไปเลยไม่บอกคนอื่นนะอืม
ผมนี่
เออ
ก็บอกเขานะบอกว่า ผมเนี่ยใช้ปลานิลทองมาเนี่ยผมแต่ตอน รุ่นนี้นะรุ่นนี้ผมทำเต็มที่เลย
ครับ
ยิบซอยนี่ผมสั่งมาตั้ง10 กว่าลูกนะแต่ลำไยเนี่ยมันแค่ที่ทำเนี่ยแค่40
ครับ
ต้นนะ
ครับ
แต่ยิบซอยเนี่ยผมสั่งมาตั้ง10 กว่าแล้วก็ อินทรีย์นี่ สารปรับปรุงดินก็10 กว่าลูกอะ
ครับ
ใส่
อืม
ยังไม่หมดเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องใส่อีก
ครับ เวลาพี่ฉีดยาฆ่าแมลงนะพี่เอาถ้าพี่ไม่ได้ฉีดถ้าไม่ได้เอาฮอร์โมนก็เอาหัวเชื้อปลานิลทองซองหนึ่งน้ำ200 ลิตรปลานิลแม็กซองหนึ่ง ไอตัวปลานิลแม็กเนี่ยฉีดบำรุงไปเรื่อยพร้อมกับยาฆ่าแมลงข้อดีเวลาอากาศแปรปรวนเนี่ยมีฝนมาบ้างอะไรมาบ้างมันจะไม่ทิ้งลูก นะครับ
ปลานิลแม็กเนี่ยผมก็ได้ยิน โฆษณา ทางผู้ใหญ่
ครับ
พูดประจำก็แต่มันทางนี้มันเจ้าหน้าที่ไม่มีไม่ได้แนะนำปลานิลแม็กเนี่ย
อยู่บ้านโฮ่งมีส่วนใหญ่เขาจะไปใช้กับใช่เขาจะไปใช้กับทุเรียนกัน
บ้านห้องเหรอ
นะปลานิลแม็กนี่บวกกับหัวเชื้อ
อ๋อ ผม
บวกกันอย่างละซองน้ำ200
อืม
ลิตร
อืมอืมอืมครับ
เวลาพี่ฉีดยาป้องกันเชื้อราฉีดยาป้องกันแมลงพี่เติมเข้าไปเลย เวลาอากาศแปรปรวนเนี่ยมันจะไม่ทิ้งลูกขั้วมันจะเหนียวนะครับ
อ๋อ อ๋อ ราคามันก็เหมือน
ซองละ60 บาทเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันนะผมก็สั่งมาไอ้ ที่เนี่ยอันผมก็สั่งมาเป็นกล่องๆเลยนะเอามาก็มาเผลอ พวกเดียวกันนะ
ใช่ใช่มิฉะนั้นผมการันตีว่าไอ้ปลานิลทองบวกหัวเชื้อเนี่ย เวลาอากาศแปรปรวนนี่เวลาเบ่งลูกมันจะดี ฉีดเขาส่วนใหญ่เขาจะฉีดตั้งแต่ทำใบมาทำดอกมาเนี่ยเวลาออกดอกเนี่ยเกสรตัวผู้มันจะเยอะผสมติดเยอะมันก็ไม่ร่วงนะครับ
ผมฉีด ผสมสารมาเลยนะพ่นสารก็ผสมเลย
ครับ
ถังละซอง
ใช้ได้ครับ ถังละซอง
ครับ
นั่นแหละผมเลยโทรมาถามข่าวว่าคนปลูกลำไยใช้ปลานิลทองแล้วมั่นใจไหมก็เลยโทรมาถามนะครับ
ครับ
ถ้า
ก็พ่นฝรั่งก็พ่นนะหัวเชื้อพ่นฝรั่งก็พ่นแล้วก็ปุ๋ยตองเก้าก็ใส่ฝรั่งไปด้วย
เป็นยังไงฝรั่งได้เก็บผลผลิตหรือยังครับ
เก็บครับอาทิตย์ละครั้งครับ
ติด คือส่วนใหญ่แล้วนะลูกค้าผมบอกว่าถ้าใส่ฝรั่งมันจะเป็นฝรั่งทวายดอกมาบ้างลูกเล็กลูกใหญ่เขาว่านะ
ครับ
รสชาติดีไหมครับ
ดีครับผมใส่730ด้วย
รสชาติมันจะหวานกรอบนะมันไอ้ ฝรั่งนี่ ใครได้กินฮะ
พอดีปลูกทุเรียนนี่6-7 ต้น
อ๋อ ทุเรียนไม่ผิดหวังผมการันตีเรื่องทุเรียนนี่ ถ้าได้ลอง ชุดปลูกทุเรียนนี่จะเห็นว่า แตกใบอ่อนไม่หยุดไม่มีตายปลูกพี่ปลูกไปกี่ต้น
มี7 ต้น
7 ต้น
ที่สวนนะปลูกที่บ้านมึง 2-3 ต้น
อ๋อพี่
ในสวน
พี่ปลูกไปกี่เดือนละ
แตกใบอ่อน ต่อเนื่องเลยนะผม
ครับ
ได้เข้าเดินที่4นะกำลังเข้าสี่มันก็ป่งยอดไม่หยุด
บางสวนบอกว่า4 เดือนต้องเอาสแลนออกไม่ต้องบังแดดแล้วมันถึงกันแล้วเขาบอก มันโตไว
ผมปลูกโล่งเลยนะไม่บัง
อ๋อแสดงมันต้าน
ไม่ตายนะ
ไม่ตายใช้635กับปุ๋ยอินทรีย์ส่วนเวลาฉีดบำรุงใบก็นี่แหละครับปานินแม็กหัวเชื้อแล้วก็ฮอร์โมนบำรุงใบเนี่ยฉีดทุก10 วันนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวถ้าผมผ่านไปผมจะแวะไปเยี่ยมนะพี่แสวงนะ
ครับครับครับ
อยู่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
เหมือนผู้ใหญ่มาครั้งแล้วนะครับ
อ๋อ
ที่มาตอนแรกอ่ะ
ครับครับ ถ้าผมผ่านไปอีกรอบผมจะแวะไปชมนะครับ
ครับครับครับ
โอเคครับสวัสดี
จะมีครับครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ